แต่การเมืองนี่มันแกว่งนะเพราะว่าพอสวหมดสมัยแล้วเนี่ย
ครับ
การตั้งรัฐบาลไม่ต้องพึ่งเสียงสวใช่ไหม
ครับ
ก็มีคนพูดกันเยอะมากอีกอะว่าเนี่ยเดี๋ยว เพื่อไทยจะไปรวมกับพรรคก้าวไกลอีกแล้วนะ
อ่ะแค่สองพรรคปุ๊บนี่แค่สองพรรคนี่เป็นรัฐบาลเลยไม่ต้องมีสวมาช่วยสนับสนุนเลยเป็นเลือกนายกได้เลย
แล้วไม่ต้องไปแบ่งโควต้าให้พรรคอื่นแล้ว นะได้กันไปเนื้อๆเลย
อืม อืมอืม
เนี่ย มีโอกาสเกิดขึ้นนะผมบอกให้ ส่วนถ้ามันจะสอดรับกันหมดเลยนะเหตุที่จะเปลี่ยนขั้วได้เนี่ย นะก็คือต้องเปลี่ยนตัวนายกไง
ครับ
พอเปลี่ยนตัวนายกเสร็จก็ต้องตั้งรัฐบาล
อืม
พอตั้งรัฐบาลก็ต้องดูพรรคไหนที่มีคะแนนเสียงที่จะร่วมกันจัดตั้งแล้วไม่ต้องแบ่งตำแหน่งรัฐมนตรีไปให้หลายๆพรรค
อืม
เห็นไหมแต่ถ้าไม่เปลี่ยนนายกนะอยู่ๆไป เปลี่ยนเลยเนี่ยนะ ก็โดนประชาชนเล่นงานเพราะมันมีหลายกลุ่มนี่ใช่ไหมสนับสนุนพรรคอื่นๆก็มีใช่ไหมแต่เปลี่ยนตัวนายกเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยเนี่ยเพราะมันต้องจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ย
อืม อืม
นี่ผมยังไม่ได้วิเคราะห์บอกใครนะบอกคุณพัชระคนแรกนะเนี่ย
โอ้ยขอบพระคุณมากเลยครับ เพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยแค่สองพรรคเท่านั้นเองแบบสบายมาก ก้าวไกลเท่าไหร่150กลมๆ เพื่อไทยก็140กลมๆก็290เสียง เกิน250อ่ะเพราะว่าเขาอาศัยเสียงแค่250เท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ใช่
นี่เกินครึ่งไปตั้งเยอะเนี่ย290เสถียรภาพมั่นคงอีกต่างหากนะ
ใช่ใช่ เว้นไว้แต่ ก้าวไกลจะถูกยุบซะก่อน